อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะมาพบกับคุณครูมาสเต๊าะตาปูค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ใบงานของสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้ยากมากนะคะนักเรียน ถ้าคุณครูสอนเร็วไปหรือว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขนะคะ ช่วยแนะในทางไลน์ด้วย อย่างเช่นคุณครูสอนเร็วเกินไป ครูให้ตัวอย่างน้อยจนเกินไปนะคะบอกทางไลน์ได้นะคะ ครูก็จะได้เพิ่มตัวอย่างให้มาก แล้วก็สอนให้มันช้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูใบงานอาทิตย์นี้กันนะคะไปเลยค่ะ
จะมารู้จักค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยกันค่ะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย ใช้วิธีการเดียวกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10โดยพิจารณาเลขโดดในหลักสิบถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดเป็น0ถึง4ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่าและใกล้เคียงจำนวนนั้น แต่ถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดเป็น5ถึง9ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่าและใกล้เคียงจำนวนนั้น เช่น 233 ใครลองบอกครูสิคะว่า 233 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่างจำนวนใด
200 ถึง 300 และเขียนบนเส้นจำนวนได้แบบนี้
เก่งมากค่ะ ไหนวินลองบอกครูสิคะว่า 223 อยู่ใกล้ 200 หรือ 300 มากกว่ากัน
233 อยู่ใกล้ 200 มากกว่า 300 ครับ แบบนี้ก็แสดงว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 233 คือ 200 ใช่ไหมครับ
เข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ คราวนี้ครูจะลองหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 350 นะคะ 350 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 300 ถึง 400 และเป็นจำนวนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง 300 และ 400 พอดี ดังนั้นจึงเข้าสู่ข้อตกลงที่ว่า หากจำนวนใดอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มร้อยสองจำนวน ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยจะเท่ากับจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 350 คือ 400 การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็เช่นกันนะคะ เริ่มแรกเราต้องพิจารณาว่าจำนวนนั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยสองจำนวนใด จากนั้นพิจารณาว่าจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยใดมากกว่า ค่าประมาณจะเท่ากับจำนวนเต็มร้อยนั้น ให้พิจารณาที่เลขโดดในหลักสิบ และในกรณีที่จำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มร้อยของสองจำนวน ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยจะเท่ากับจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า
ลองดูอีกตัวอย่างค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 136 ค่ะ เราดูในเส้นจำนวนนะคะ 136 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อย 100 กับ 200 ค่ะ กึ่งกลางคือ 150 นะคะ แต่ 136 มันยังไม่ถึงกึ่งกลางเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ใกล้ 100 ใช่ไหมคะ มากกว่า 200 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 100 นะคะ 100 นะคะ เรามาดูใบงานของนักเรียนนะคะ ใบงานที่ 2 ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะ ข้อ 1 ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 122 คือ 100 ค่ะ ข้อ 2 ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 158 คือ 200 ค่ะ ข้อ 3 ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 322 ค่ะ ตอบ 300 ใช่ไหมคะ ข้อ 4 ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 372 ตอบ 400 สังเกตง่ายๆนะคะนักเรียน คือไปดูตรงหลัก 10 นะคะ ถ้ายังไม่ถึง 50 ให้เลือกจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่านะคะ คือ 300 แต่ถ้าเกิน 50 นะคะ ให้เลือกจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า คือ 400 นะคะสำหรับข้ออื่นๆให้นักเรียนไปทำเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย